สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะเราก็กลับมาอยู่กันกับเกมเดิมนะครับกับ Garena Undawn นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะมาอัปเดตนะครับแล้วก็มารีวิวก่อนใครกันอีกแล้วนะครับในเรื่องของ ระบบนับพลังนะครับหรือว่าระบบที่จะเพิ่ม ค่าพลังให้กับตัวเรานะครับ ตอนนี้นะครับผมเซิร์ฟไทยเนี่ยนะครับที่มีเพิ่มเข้ามาล่าสุดก็จะเป็นระบบยีนใช่ปะแต่จริงๆแล้วนะครับมันมีอีก2ระบบนะครับผมที่จะทำให้เราเนี่ยมีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เสียตังค์มากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเป็นระบบอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าระบบนี้อัปเดตเข้ามาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ เตรียมเสียตังค์กันอีกได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
วันนี้เราขอแนะนำร้าน Elasticshop บริการเติมเกม Undawn ราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย เครดิตแน่นๆ พอให้บริการมามากกว่า 4 ปี มีทีมงานแอดมินดูแลและ support ตลอด 24 ชั่วโมง อีกทั้งยังมีการขายบัตร gift card ต่างๆ และบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย การันตีไม่มี refund แน่นอน 100% โปรโมชั่นเกม Undawn เด็ดๆ รอเพื่อนๆอยู่ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องร้านนี้เลย Elasticshop ติดต่อสอบถามที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ระบบที่ว่านี้คือระบบอะไรนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะที่มันขึ้น C ทุกตัวนะครับเพราะว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยผมเข้ามาเก็บของอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้อัปเกรดตัวละครเท่าไหร่นะ <laughs> ตอนนี้เขาไปที่ 6-7 หมื่นหรือเป็นแสนกันแล้วมั้งนะครับสำหรับเซิร์ฟจีนนะครับผมยังอยู่ 20,000 กว่าอยู่เลย นะครับโอเคระบบที่ผมว่านะครับก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับ2อันสุดท้ายนะครับนี่เลยนะครับ อันนี้นะครับผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการฝึกยุทธวิธีนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดทักษะของ skill ของอาวุธหนักอะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันบนกันก่อนนะครับอันบนก็จะเป็นการฝึกยุทธวิธีตอนนี้ผมมีอยู่160แต้มนะครับเมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นหน้าตาเมนูเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะมีเป็นแผนผังนะครับ ซึ่งในแผนผังเนี่ยมันก็จะมีที่ให้เราได้อัปเกรดนะครับพวกนี้เลยนะครับ ซึ่ง การอัปเกรดเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้ตัวนี้เนาะ นี่เลยนะครับซึ่งใช้20อันนะครับสำหรับเลเวลแรกนะครับอันนี้คือเลเวลแรกนะครับดูฝั่งขวานะครับจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นเลเวล1อยู่นะครับซึ่งไอตัวของ skill พวกเนี้ยอ่ะบอกก่อนนะครับว่ามันจะมีทั้ง PVP แล้วก็ PVE นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีบอกนะว่าเป็น PVP หรือว่า PVE นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นของ PVE อันนี้ก็จะเป็นของ PVP นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นเหมือน skill พวก skill พยาบาลนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องใช้ไอตัวนี้เนาะในการอัปเกรดนะครับมาดูกันว่ามันราคาแพงไหมนะครับสำหรับเซิร์ฟจีนเนาะตรงเนี้ยมันก็จะมีให้เรารับด้วยแล้วก็พวกซื้อด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันแพงไหมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับเราก็จะได้ไอตัวนี้มา100อันเลยนะครับ ก็จะต้องใช้ไอตัว RC 120 นะครับโอเคก็ตกอันละ5 RC นะครับผมสำหรับไอตัวอัปเกรดอันนี้เนาะก็อันนึงก็ใช้ 20 อ่ะ 20 ก็ 100 RC พอดีนะครับในการอัปเกรด skill หนึ่งเนาะ skill ตรงนี้นะครับซึ่งพอเราเลื่อนเลเวลไอตัวเนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับตรงนี้มันก็อาจจะใช้เยอะขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ไอตัวนี้ด้วยนะครับเป็นเหมือนสมุดหนังสือหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง มาดูกันว่าราคาเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ก็อ๋ออันนี้เป็นกล่องนะครับ120ราคาต่ออันน่าจะอันนี้หรือเปล่า ราคาต่ออันก็10 RC นะครับก็ใช้อยู่ประมาณสัก2อันนะครับสำหรับเลเวล1นะครับจริงๆมันซื้อด้วยทองก็ได้นะดูราคาทอง2,400นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็อัปเกรดไปแล้วนะครับก็จะมี skill พวกนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะบวกความสามารถเข้าไปเนาะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะบวกในเรื่องของความเสียหายนะครับบวกมา4นะครับเราสามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับว่าเราอัปเกรดอะไรไปแล้วบ้างนะครับแล้วมันบวกอะไรไปบ้างนะครับเราก็มาอัปเกรดพวกนี้ให้มันหมดนะครับ แล้วก็มันจะมีตำแหน่งด้วยนะครับเป็นตำแหน่ง1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่ง4นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตำแหน่งของทีมเรานั่นเองนะครับซึ่งตามชื่อของเขาเลยนะครับเป็นการอัปเกรดกลยุทธ์ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเล่นอยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ dungeon เดียวกันเนี่ยนะครับเราก็จะได้ buff พวกนี้นะครับเนี่ยมันจะมีบอกนะว่า แต่ละตำแหน่งเนี่ยบวกอะไรไปบ้างนะครับจริงๆมันก็บวกเหมือนกันหมดทั้ง4ตำแหน่งนั่นแหละนะครับพวกเพิ่มความเสียหายนะครับผมให้กับ monster นะครับอันนี้ก็จะเป็นสาย PVE เนาะ ก็จะบวกทั้ง4ตำแหน่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่กับเพื่อนเล่นอยู่ทีมเดียวกันแล้วก็อยู่ dungeon เดียวกันนะครับพวกนี้เนี่ยเราก็มาอัปเกรดให้มันหมดนะครับอัปเกรดไม่ใช่อัปเกรดหรอกปลดล็อกนะครับปลดล็อกพวกนี้ให้มันหมดนะครับแล้วเราสามารถที่จะอัปเกรดตรงนี้เพื่อที่จะเลื่อนไปเลเวลต่อๆไปได้นั่นเองนะครับเลือกเอาเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะเล่นสายไหนนะครับเนี่ยเราสามารถกดดูได้นะว่า ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดไปแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนเราแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะบวกอะไรไปแล้วบ้างมันจะบวกอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นของผมตอนเนี้ยอันบนสุดเลยเนี่ยครับมันก็จะบวกในเรื่องของความเสียหายต่อ monster บวกมา 3.5% แล้วก็ลดความเสียหายจาก monster 2.5% นะครับตำแหน่ง 1ตำแหน่ง 2ตำแหน่ง 3ตำแหน่ง4นะครับตำแหน่ง1เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเรานั่นแหละนะครับมันก็จะบวกเหมือนจะบวกเยอะสุดนะแล้วก็ตำแหน่ง2 3 4อะไรเงี้ยก็เพื่อนเรานั่นเองนะครับ ก็บวกไปตามตำแหน่งเลยนะครับตรงนี้เราก็ดูได้เนาะ ตอนนี้มันมี5เลเวลเนาะก็บวกค่อนข้างเยอะเลยนะครับตรงนี้บวก9บวก7บวก7บวก7นะครับตำแหน่งแรกบวก9ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่ง4ก็บวก7นะครับ อันนี้ก็บวก7บวก5บวก5บวก5นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นการอัปเกรด ในเรื่องของ ยุทธวิธีนะครับของทีมเรานั่นเองนะครับอยากให้เพื่อนเราได้ buff แบบไหนก็เลือกอันนั้นนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับต่อไปอีกหนึ่งระบบนะครับ ไอตัวนี้นะครับอันล่างสุดเลยนะอันนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวเนื่องกันกับไอตัวของ ไอตะกี้เนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะมาช่วงเลเวล90มั้งนะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยนะครับที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้รู้สึกว่าน่าจะมาในช่วงเลเวล90 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็จะมาในช่วงเป็น patch เลเวล100เลยนะครับอันล่างสุดนะครับเป็นการอัปเกรด ในเรื่องของ skill ของอาวุธหนักนะครับซึ่ง อาวุธหนักเนี่ยนะครับ patch เลเวล100เนี่ยนะครับมันจะมีการอัปเกรด skill ด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเช่นไอตัวที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว อีโบนะครับเราสามารถที่จะใช้ skill ของอีโบได้ด้วยคือมันจะปล่อย missile ออกมาจากด้านหลังนะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วหลายรอบแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละนะครับเราก็จะต้องมาอัปเกรดตรงนี้นะครับนี่อัปเกรดตรงนี้นะ อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็จะใช้ไอตัวนี้ด้วยนะครับเป็นกระดาษหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเรากดเข้ามาดูเนาะมันก็จะ ใช้เท่าไหร่เอ่ย2,000 ทองนะครับ 2,000 ทองเนาะ นะครับในการอัปเกรดตรงนี้นะครับอันนี้ก็ใช้6อันเนาะผมซื้อไปแล้วอันนึงนะครับมันก็จะบอกนะครับว่ามันจะบวกอะไรบ้างตรงนี้นะครับ เงื่อนไขการอัปเกรดนะครับอัปเกรดแล้วเราจะได้อะไรบ้างนะครับมันก็จะบอกนะครับตรงนี้นะครับความเสียหายของระเบิดนะครับจาก441เป็น472นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะมาอ่านรายละเอียดได้นะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะครับในเรื่องของระบบนะครับในการอัปเกรดในการบวกพลังของเรานะครับผมซึ่งก็จะมีอยู่2ระบบตรงนี้นะครับที่ยังไม่เข้าไทยเนาะอันนี้ก็น่าจะมาในช่วง90อันนี้ก็จะมาในช่วงเวล100พอดีนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับอันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับจริงๆรายละเอียดมันค่อนข้างลึกซึ้งมากแล้วก็เยอะมากเลยนะครับมันเป็นภาษาจีนนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะเอานี้ก็เอามาอัปเกรดคร่าวๆก่อนละกันนะครับสำหรับ2ระบบตรงนี้นะครับ โอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ